สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้นางจะมาเอาใจ เอฟ ซี ที่ขอมาเยอะมากนะคะว่าถามถึงน้านารินทร์น้าชายของน้องชมพู่นี่ให้นาง เช็คดวงให้หน่อยหรือว่าอยากรู้ถามมาหลายๆอย่างเลยแต่นางที่สามารถพูดได้และออกอากาศได้นางจะพูดแค่นั้นนะคะนางก็เลยถามให้ว่าเอาเป็นว่าเช็คดวงเขานะคะเช็คดวงเขาว่าดวงจะดีหรือไม่ดีจะดีจะร้ายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะเป็นยังไงก็มาเช็คในคลิปนี้กันเลยนะคะ และ เอฟ ซี ของนางก็จะรู้ว่าที่ตามนางมาจากประเทศไทยที่เคยดูกับนางในประเทศไทยจะรู้ว่านางหากใครเจอเคราะห์กรรมนางจะบอกวิธีแก้เคราะห์กรรมนะคะคือแก้เคล็ดทำตามนะคะแล้วจากหนักจะเป็นเบาสิ่งเลวร้ายก็จะกลายเป็นดีขึ้นมาก็หากใครดีก็จะไม่ต้องแก้เคล็ดอะไรก็ให้ทำความดีต่อไปก็ยิ่งจะเจริญยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วคลิปนี้มาดูกันเลยว่าน้านารินหรือน้าน้องชมพู่ดวงจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เอฟ ซี ขอมาถามมาเยอะมากนะคะว่าอยากให้ถามถึงน้านารินบ้างนะคะว่า เขาเป็นยังไงนะคะนางก็เลยอาจจะมาถามให้ว่า เขาดวงเขาจะเป็นยังไงดวงจะดีหรือไม่ดีนะคะเนาะถามถึงดวงลุงพลไปแล้วเนาะก็มาถามถึงน้านารินนะคะน้านารินนี่ เอฟ ซี ขอมาเยอะมากเลยนะคะอยากรู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะก็จะให้ดูไพ่ก่อนนะคะว่า ครบหรือไม่นะคะไพ่ จะถอดออกเฉพาะเลขสองกับเลขสามเท่านั้นนอกนั้นจะอยู่ครบหมดและ สีขาวสีดำนะคะสีดำสีแดงก็จะอยู่ครบทุกใบนะคะอยู่ครบ อยู่ครบตลอดนะคะอยู่ครบทุกใบ ก็ เราก็จะแค่ อันนี้นี่คือ ผู้ถามนะคะคือนางเองแยกออกมาไว้ก่อนนะคะต้องแยกออกมาไว้ก่อนส่วนไพ่พวกนี้นะคะไพ่พวกนี้ เราก็จะมานะคะสลับกันเลยนะคะว่าไพ่อยู่ครบนะอยู่ครบทุกใบแดงดำแดงดำแล้วแต่ดวงคุณจะได้อะไรนะคะการดูไพ่เสี่ยงทายทำนายไพ่ ของนางนะคะก็มีมาแต่โบราณโบราณแล้วนะคะแต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนที่เคยดูก็จะเชื่อคนที่ไม่เคยดูก็จะไม่เชื่อก็พิจารณาญาณในการรับชมนะคะอันนี้เราจะมาถามถึง น้องชายของคุณแม่ชมพู่นะคะคือนายนารินทร์นะคะ เนาะว่า ดวงเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะมา ดูกัน ในคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวนางขอสวด นะคะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของนางก่อนนะคะ แล้ว เรามาดูกัน ก็เลข ของนางนะคะเลขสีแดงนะคะหมายถึงสิ่งที่ดีนะคะสื่อศาสตร์ของนางสื่อของนางที่เสียงทายทำนายนะคะเลขสิบหมายถึงเงินนะคะเลขสีดำนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีผิดหวังไม่สมหวังนะคะเก้าดำเป็นกรรมเก่านะคะเลขสีแดงหมายถึงสิ่งที่ดีนะคะ เลขสิบไม่นับแต้มเพราะหมายถึงเงินนะคะรูปภาพเป็นตัวแทนของบุคคลนะคะ เรา มา ทำนายกันเลยนะคะ เนาะมาทำนายกันเลย ขอถามถึงนะคะคุณน้านลินนะคะหรือนายนลินน้าของน้องชมพู่หรือน้องชายของแม่ชมพู่นะคะ ว่า ชีวิตของเขานะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ จะดีหรือจะร้ายนะคะหากชีวิตจะดีมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ขอให้สีแดงมาทุกใบเลยหรือจะร่ำจะรวยก็มีเงินติดเข้ามา แต่ถ้าชีวิตของน้านารินเนี่ยหรือว่าน้องชายของแม่น้องชมพู่เนี่ย จะไม่ดีนะคะจะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหรือจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเขา ให้เป็นสีดำเก้าดำหรือเลขดำทั้งหมดเลย แต่ถ้าดีนะคะสีแดงมาทั้งหมดเลยแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะพี่น้อง มาลุ้นไปด้วยกัน มาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าน้านารินเนี่ย ชีวิตของเขาจะดีขึ้นหรือจะไม่ดีนะคะถ้าดีแดงทั้งหมดถ้าไม่ดีดำทั้งหมด โอ้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพระเจ้าค่ะ เอดำมาเลยค่ะ นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ในนี้นะคะเก้าดำเลยนะคะเก้าดำเลยนะคะ เก้าดำมาเลยนะคะแนะนำให้แก้เคล็ดด่วนเลยนะคะถ้าหากเก้าดำ เอ ดำเนี่ย บอกเลยว่ามีเคราะห์กรรมนะคะจะเจอสิ่งที่เลวร้ายเข้ามาในชีวิตนะคะเนี่ยเป็นกรรมเก่าเป็นกรรมของเขาเลยค่ะเก้าดำนะคะนี่ค่ะ เก้าดำนะคะ นี่ค่ะตัวเขานะคะ เป็นผู้ชายหนุ่มนะคะผิวขาว นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ตัวเขาเองกำลังเจอเคราะห์กรรมอยู่นี่ค่ะหัวใจนะคะหัวใจสลายเลยค่ะนะคะก็ ถ้านะคะ อยากรู้วิธีแก้เคล็ดเคราะห์กรรมนะคะ คือมีทางเดียวค่ะ ศาสนาของเราคือบวชนะคะบวชแก้กรรมนะคะเพราะว่าเจอหัวใจสีดำนะคะหัวใจสีดำก้าวดำหมายถึงว่า เพราะว่าเราถามถึงว่าชะตาเขานะคะอันนี้ถามถึงไม่ได้ถามถึงหน้าที่การงานนะคะถามถึงตัวเขาเองชีวิตเขาเองนะคะ เจอสิ่งที่ไม่ดีเลวร้ายหากเป็นผู้ชายอย่างนี้คือ ทางที่ดีนะคะบวชค่ะ ก็คือบวชแก้กรรมได้ค่ะนะคะ บวชรีบบวชเลยนะคะบวชแก้กรรมขอขมากรรมทำอะไรไม่ดีไว้รีบทำตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้าใครเชื่อทำตามจะสำเร็จผลถ้าไม่ทำตามคุณจะเจอ ก้าวดำนะคะเคราะห์กรรมและเอดำ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนางก็ดูให้แล้วนะคะ เอฟ ซี ขอมาเยอะมากว่าอยากดูดวงชะตาของนายนรินทร์บ้างหรือหน้าของน้องชมพู่บ้างว่าจะเป็นยังไง นางก็ดูให้เลยนะคะภาพนี้ไพ่นี้นางไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดและไม่รู้เห็นแต่อย่างใดดูหลังไพ่ได้เลย นางไม่สามารถที่จะจำไพ่ได้นะคะและนางไม่ดูด้วยซ้ำค่ะหลับตาหยิบด้วยซ้ำนะคะ ก็ คลิปนี้นางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะชมท้ายคลิปท่องเที่ยวต่อเลยค่ะนางพาเที่ยวยัสเปซี่ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ของนางนะคะหากนางมีเวลาจริงๆนางถึงจะดูให้ได้นะคะไพ่เพราะว่าต้องใช้สมาธิจริงๆค่ะ ก็คงจะถูกใจ เอฟ ซี หลายๆคนที่ขอมานะคะโดยเฉพาะกลุ่ม เอฟ ซี ของ ลุงพลนะคะขอมาเยอะมากนะคะ ขอมาเยอะมากก็ดูกันแล้วก็พิจารณาในการรับชมแล้วก็รอติดตามตอนต่อไปหากใครเป็นญาติเขาก็บอกเขาบวชแก้บนก่อนภายในเจ็ดวันนี้นะคะแล้วจะสำเร็จหากช้ากว่านี้ก็ไม่ทันแล้วค่ะ ไปชมคลิปท่องเที่ยวยัสเปซี่ขึ้นเขากันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นางพามาขึ้นเขาอีกนะคะ ชมที่ใหม่ต่อไป ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบ ติดตามนางไว้นะคะ นางพาชมไปเรื่อยๆ ยังไม่จบง่ายๆนะคะ ที่ท่องเที่ยวในประเทศแคนาดา ผสมกับเรื่องเล่าของนางและชมที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศแคนาดา ชมได้เลยนะคะที่ใหม่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจนางนะคะ ที่คิวเบกแคนาดา ยัสเปซีค่ะ
จุดชมไม้ธรรมชาติที่ไม่ได้ดัดแปลงแต่ว่ามันสวยเหมือนชิงช้านะคะ นี่ค่ะ เหมือนชิงช้าเลยดูกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอ๊ะโต
On part en entre guillemets, côté nord. Côté ouest, ouais.
Il m'a fait comme moi, mais finalement, moi aussi, je suis arrivé par là. Puis là, euh, demain, je pars, puis je m'en vais faire le tour par là, si je vois des affaires en descendant. Je vais redescendre.
Ah, c'est beau, l'autre bord.
Vraiment, la vue, ça vaut la peine de continuer par là pour faire le tour.
La vue est plus belle, l'autre bord. Puis au moins, ça, ça roule mieux aussi. Là, il y a beaucoup de villages, côté là. Là. Côté sud, là.
Que, que ça, ça va mieux. Euh... Ah, c'est ça, je l'ai pas fait de ce côté-là. Moi, je suis arrivé comme vous. Ouais, avant de recommencer à travailler.
Ben oui. Ah,
Euh, c'est rare, moi, d'habitude, c'est la première. Je voyage à toutes les années. C'est la première fois en quinze ans que je prends mes vacances au Québec.
c'est vrai?
Je les ai jamais pris au Québec. J'ai fait euh, trente-cinq pays en Europe, j'ai fait la, la, une partie de l'Asie, l'Australie. C'est la première fois que je m'ai pied au Québec. <laughs> Pour mes vacances, c'est la première fois.
Ah, ouais.
Je me disais, ben, je suis vieux, je vais finir ici. Mais finalement, je suis pas si vieux que ça. Je suis plus.
Ah, des belles places au Québec.
Non, parce que l'Europe, ça se faisait bien. C'est six sept heures d'avion. Après ça, quand je commençais à aller en Asie,
Ah, c'est
c'est, euh, euh, mettons, je pars le vendredi, j'atterris dimanche matin là-bas. Euh, au Laos, au Cambodge, mettons, quand j'étais allé en Chine, c'est euh, dix-huit heures d'avion à Pékin. Je commence à triper moins, être assis dans une petite cabine pendant une journée, deux jours.
<laughs>
C'est
c'est sûr.
moins patient qu'avant. Moi, je sais pas, en vieillissant, d'habitude, ils disent qu'on devient plus patient. Moi, c'est l'inverse. <laughs> Avant, je me dérangeais pas, mais là, les vingt. La Thaïlande, c'est beau. Le, euh, Vietnam, les autres, ils font des temples, là, c'est... Mais ils passent au côté, ils klaxonnent, ils, ils font tout le temps ça quand ils voient que...
นี่ก็ เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะที่ชมวิวได้หมดเลย
Mais c'est comme euh, l'agriculture, ils ont
เห็นวิวสวย
full, puis euh, moi, j'aime ça de même.
ก็มีที่ให้นั่ง
J'aime pas vraiment les grandes villes.
พัก แต่ถ้าใครอยากไป จุดมีข้างบนอีกนะคะ
Les grandes villes.
จุดชมวิวก็คือ
Euh, la Thaïlande, c'est beau.
นั่งกระเช้าไฟฟ้าได้นะคะ
Vietnam.
มีกระเช้าไฟฟ้าให้นั่งถ้าอยากจะนั่งนะคะ ส่วนนางไม่นั่งค่ะ เดินถ่ายภาพชมวิวก็จะมีจุดให้ขึ้นกระเช้าไฟฟ้า เพื่อไปสู่จุดชมวิว ตรงนี้ค่ะนะคะ ไปชมวิวตรงนี้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินเมื่อยสำหรับจุดชมวิวเนาะอืม นี่แหละค่ะกระเช้าไฟฟ้าขี่เล่นๆมันๆ ก็สำหรับวันนี้คือมันมันค่ำแล้วนะคะเขาปิดแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วถ้าอยู่ก็จะขี่ให้ดูเหมือนกันค่ะ
โล
<laughs> Bonjour.
มาถึงจุดชมวิวอีกที่หนึ่งแล้วนะคะโอ้มันเยอะจริงๆพระเจ้า ที่ชมวิวตรงนี้ไม่มีกระจกไม่เสียวค่ะเดินได้นะคะ เพราะว่าเป็นไม้ค่ะ มันมองไม่เห็นข้างล่างมันก็ไม่เสียวเนาะมันเดินได้เมื่อกี้ตรงกระจกนางไม่เดินนะคะ นี่ค่ะมาถึงจุดชมวิว ชมธรรมชาติอีกที่หนึ่งบนเขา มีที่ให้พัก นั่งเล่นค่ะนะคะ ฝั่งโน้นและฝั่งนี้ และนี่ก็คือความงาม ของธรรมชาติ ป่าเขา ลำเนาไพร นะคะนะคะนี่ค่ะ หวยมานั่งหัวเราะกันยังอยู่นี่พ่อแย่เนี่ย มันงามเด้นี่ค่ะ เสื้อคุมป้ามันงามเด้อเออ
Mhm.
เสื้อคุมป้า
Mhm.
beautiful very beautiful มารีตัว อือหือสแต็ง
C'est
นางว่าว่าเมียงามบอกเออนะนางก็เลยว่าอุ้ยเมียแหละ confirm สแต็ง ชัวร์ เออค่ะมาถึงจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง ความสวยงามของมันก็เป็นจังซี่แหละค่ะ บางหนึ่งเสียวค่ะบกล้าย่างค่ะนี่นี่คือนะคะ มันเป็นไม้ค่ะมันมองไม่เห็นมันก็กล้าเดินค่ะ แคนาดา คิวเบก นี่ละค่ะ มาที่นี่คุ้มเลยค่ะ มีทั้งจุดชมวิวป่าภูเขาลำเนาไพรน้ำตก แล้วก็ชมเกาะนก แหล่งกำเนิดนกนะคะ นี่ค่ะ ไป เราไปกันต่อที่ใหม่ค่ะ จุ๊บจุ๊บ